มาแล้วครับพี่น้องกินไปทั่วครัวลุงหมูครับ กับยายป้อมบรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนครับเมื่อนี้ <laughs> มาเบิงมาเบิงเนี่ยกินข้าวง่ายครับ อันนี้เป็ดปักกิ่งครับโอ้ยยายป้อมจัดหนักเลยเราอุ่นกินเลยของดู <laughs> มาเจอกับปลาทูเค็มพี่น้องเรียกว่ามันเป็นปลาทูหอมครับ เข้มขนาดเลย ตอนไปซื้อเนี่ยแม่ค้าบอกว่าเป็นปลาทูหอมค่ะสนมาจากปากใต้ก็เอากินสนอกว่าซื้อสนอก อันนี้ก็จะเป็นมกขี่ปลาครับ <laughs> ลุย ลุยเลยลุยเลย แซ่บบ่ยาย
กินไปเรื่อย
เออกินไปเรื่อยๆ ฝนตกครับข้างนอกฝนตกอยู่ตอนนี้ มาร้านตก ตกบ่เท่าตั้งหมดขึ้น ตกครับตกเนี่ย หลังจากเมื่อ สองมื้อที่แล้วก็เป็นพายุครับ พายุฤดูร้อนถล่มเมืองอุดร มื้อนี้ก็สิเป็นดีเป็นชั้นแหละแต่ว่ามื้อนี้ก็น่าจะเศร้าแล้วมั้ง มื้ออื่นก็สิไปทางขอนแก่นจะได้เห็นเขาประกาศ
แวะมาแวะมาพักอุดรสิ
อืมอยากมาพักอุดร
เดินทางสิขี่รถหยังล่ะ
อืม อืมย่างเอา เนี่ยป้อมจัดหนักเลย
มีแก้วซื้อดอกฝนตกเลยบ่ได้ไปซื้อ
เนาะ ฝนตกไปยากมายาก ดีแต่ว่าเด็กน้อยโรงเรียนปิดแล้วครับ ก็เลย บ่ได้ลำบาก ตื่นไปบุ เอาคุยเอาพี่น้องเอ้ย เนี่ย
แซ่บอยู่แต่มันน่ะเค็ม
อืม ครับ
ของหน้าหัว
อืมอืม เหลือใจได้เข้มพี่น้องอืม
เค็มคือจังส้ม
อืมว่ามันเข้มเข้มจนนี้นะสมจนนี้นะอืม อ่า พอจะคุยคำยังไงก็ยังปลาทูทอดบ่ได้แล้วบ่แม่นพี่น้องอันนี้เป็นปลาทูเข้มทอดครับ โอ้ต้องหาแนวมาตัดเนาะ ซอยบักพริกใส่ บักนาวหวด ถ้าบ่เป็นหยังเขาก็กินจีปลานี่แหละครับจีปลา กับอัน แหนม
หอม
อะไร
หอมหัวใหญ่หั่น
อืม บักพริกห้า เราจะได้แป้งไหมอยู่ แป้งกินไหม
เวท
บัดนี้เราจะมาอุ่นแบบทอดบ่ได้เด้
บ่ต้องเวฟ
เรานึ่งเอา
เวฟ
เออกันนั่นละว่าเอาใส่กระทะนึ่งเอา
มันแห้ง
คันนึ่งมันก็สิฉ่ำๆเด้ล่ะเฒ่า เอานี่
ไม่อยู่กับลูกพ่อ
อืม
อ้วนกับบ่ทันตื่น
นิดหน่อยก็นอนเว้นแล้วครับมัน อืม ฟังแต่เสียงรถหน้าบ้าน
ฉันบ่ได้ไปไสก็บ่ลุก เจ้าของก็งานเจ้าของจั่งลุก
อืม อืม ต้องน้ำนายจ้ะ <laughs> แม่เขาบ่ให้ออกจากบ้านนะแม่หมู
ไปเอิ้นเขาอยู่บ้าน
อืม ถ้ากันยามไปสองคนเลย
หาม
<laughs> บ่ ตามล่าหาผู้พิงเลย <laughs> อืม
ผู้พิงบัดออกมาแล้วแม่มาส่งบัดนี้
อันนี้มันต้องมีจิ๊กโชว์เนาะ ต้องจิ๊กโชว์ได้พี่น้องนั่ง ตัดกันกับเลี่ยนเอา
จิ้มสุก
สีกหนังให้นะ
นั่งอันใดนี่บ่
แม่นหนังเป็ดนะแม่ ข้าวเช้า ข้าวง่าย โอ้ยเหนียวว่ะ มันจะเหนียวล่ะ เอาสีกเอาอืม
มันเหนียวดอก
อืมหนังบ่เหนียวเลยพี่น้องแต่ว่ามันลื่นซื่อเนาะ ฉีกมาไว้เลย ผู้ใดได้ลุยแล้วนะ ข้อยก็สิจำ อืม อืมดูฮะ ภาพชัดๆอืม เอาหนังเอาหนัง มักหนัง
อุ้ยให้กินปานเด็กน้อย
อืม
มันนั่นสิลดอ้วน
อืม
กินหนัง
อืม น่ามักได้พี่น้องเนาะ จั่งใดล่ะ อืมจะได้บ่ทู่เด้อ อืม อืม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆกระติบบ่ได้เอามาครับใส่ถ้วยอยู่แล้วข้าวเหนียว
หนังล้วนๆ
หนังล้วนๆครับคุณผู้ชม หนังเป็ดปักกิ่งครับตัวละสามร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้
เก้าสิบพู้น
สามร้อยเก้าสิบ
อืม
บาทโถ
เฮ็ดไหว
อืม เป็ดล้านปี <laughs> แช่ในตู้ช่องฟิตไว้ตั้งแต่
ตุ๊จีนบุญ
ตรุษจีนมาเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดตรุษจีนเด้อครับเนี่ยบ่ธรรมดา
บ่ได้อันนี้เป็ดที่เฮาไปไว้
อืม เป็ดไหว ปู
โอ้ยอิ่ม
อืมอยู่กับพ่อ อืมพ่อก็เห็น
เท่เด้
อืมก็เลย เคลียร์ตู้เย็นออกมา เดี๋ยวมันเป็นตา นี่เราออกมาล้างตู้เย็นเลย กับสภาวะ อากาศเป็นใจ อืม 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 กับส้มส้มกอกน้อยกอกละห้าบาทพี่น้องแซ่บแซ่บอยู่หน้าเซเว่นครับ อืม ข้าวเหนียวบาง สุดยอด เมนูมื้อเช้าครับสุดยอดจริงครับ เช้านี้เอาไว้สำนีซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเลยในการให้งาน <laughs> ขอบคุณในการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ